สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านมาทัวร์ วัดอ่างทองค่ะ อยู่ตรง อันนี้คืออะไรนะวัดม่วง วัดม่วงค่ะ อยู่ที่อ่างทองนะคะ วัดม่วงอยู่อ่างทองค่ะ มาพาท่านมาดูของแปลกๆค่ะ มนุษย์เรา มีหัวเป็นสัตว์หน้าตาต่างๆนะคะ อันนี้เขาบอกบาปเมื่อมนุษย์ชอบโกหกเขตที่ดินเมื่อตาย มานั่งเฝ้าหลักเขตที่ดิน บาปนะโยม อันนี้คืออะไรคะเขาบอกว่า เมื่อเป็นมนุษย์ทำความเจ็บปวดให้คนอื่นด้วยมีดหอกขวานและเมื่อตายจะนำตัวมาทรมานเช่นเดียวกับที่ ทำกับเขาไว้ อันนี้คืออะไรคะ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงที่ดินของผู้อื่นเมื่อตายไป ต้องมานอนแบกที่ดินอยู่อย่างทรมานบาปนะโยม อันนี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ชอบด่าพระภิกษุสามเณรเมื่อตายยมทูตจะเอาเหล็กแหลม ดึงลิ้นออกมาทรมานค่ะ เพราะฉะนั้นเราจงละบาปค่ะทำแต่ความดีค่ะ อันนี้เมื่อเป็นมนุษย์คิดกัน ติดกัญชายาม้าและสิ่งเสพติดทุกชนิดไม่สร้างความดี สร้างแต่ความชั่วร้าย นี่นะคะ อันนี้ไม่ต้องบรรยายนะคะ เห็นนะคงจะรู้นะคะ นี่คือต้นอะไร นะคะ ต้นอะไรเอาหอกทิ่มแทงทุกวันทุกวัน อันนี้นะคะ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบคบชู้และยังไม่ทำบุญเมื่อตายไปลิ้นจะยาวแสนจะทรมานตายแล้วไม่ได้เกิดบาปนะโยม อันนี้อีกนะคะ เขาบอกว่าบาปเมื่อเขาเป็นมนุษย์ชอบแย่งผัวคนอื่นเขา ลิ้นจะยาว บาปนะโยม นี่ ชอบแย่งผัวเขา อันนี้เมื่อเป็นมนุษย์ไม่ทำบุญกุศลแต่พอตายท้องใหญ่แสนทรมานดังนั้นขอพวกเราจงทำบุญกุศลเอาไว้นะโยม